สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาเปิดเลขทีมเล่นกับคนดูนะคะ รอบนี้คนดูเข้ามาครบตี้เลย ตอนนี้ก็วิ่งฟาร์มที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เน็ตขีดค่ะ เจ้าแม่เน็ตขีดขีดทุกตา ถ้าเครื่องร้อนมันชอบปิ่นอะ อากาศประเทศไทยเนาะร้อนก็ร้อน ตอนนี้พี่ก็ยังไม่อยากบวกนะ ข้างนอกมันมีศัตรูอยู่ พี่ก็มาเตะเหรียญก่อน ชอบวิ่งเตะเหรียญนะแล้วคนดูก็โดนศัตรูยิงตุยไป เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปดึง ที่ตู้นะ พอพี่วิ่งไปก็เห็นศัตรูมันนั่งอยู่ตรงไอ้วอไง พี่ก็ยิงมันล้มไป พี่ก็ดึงคนดูมา ตอนนี้ก็ฝากแอปแดงด้วยนะคนดู ที่จริงมีเพจด้วย ถ้าใครอยากกดไลค์ก็ไปกดไลค์ได้นะ TikTok ก็ฝากกดไลค์กด repost ได้นะคนดู มีคนดูบอกว่า ทำไม ไม่มีคนกดใจไม่มีคนดูคลิปพี่เลย ผู้ติดตามก็เยอะ อันนี้ บัญชีพี่มันไม่ขึ้น feed นะคนดู มันแก้ไม่หายเลย มันไม่ขึ้น feed มาหลายปีแล้วแหละ <laughs> ตั้งแต่พี่เลิกเล่นไปปีหนึ่งพอพี่กลับมา มันก็ไม่ขึ้น feed แล้ว ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้น feed ยังไงก็คนดูก็กดไลค์กด repost คอมเมนต์ได้นะ ถ้าใครอยากจะ ช่วยให้มันขึ้น feed อะ TikTok มันไม่เอาพี่ขึ้น feed แล้ว ตอนนี้คนดูก็เจอตัวอีกแล้วนะ พี่ก็ยิงมันล้มไป ศัตรูมันอยู่หลังหิน พี่ก็ยิงมันล้ม
Double kill.
พี่ก็มาแอบอยู่ข้างบน เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย บ้านอะไรเนี่ย ไม่ใช่บ้านมันเป็น โรงรถ ตอนนี้ก็วิ่งฟาร์มนะคะ วิ่งแตะเหรียญ แตะเหรียญไว้เยอะๆ เผื่อทีมต้องการใช้ ตอนนี้ก็มี Barrett อยู่ที่กล่องนะ พี่ก็มาเอา Barrett แล้วคนดูเบอร์4ก็โดนศัตรูทางนู้น พี่ก็จะไปช่วยยิง นี้พี่ก็ยิงล้มทิ้งไว้แล้ว ก็คิดว่ามันมีตัวเดียว มันมี2ตัว ศัตรูมันก็ดึงเพื่อนมันแล้ว พี่ก็ยิงล้มทิ้งไว้ก็ไม่ได้คิวหรอก มันดึงกันแล้ว ก็ยิงไปตั้งไอวอลหลายชั้น ตอนนี้ก็เน็ตก็คิด เอา ไอ้สโคปปืนก็ยาก โดนก็ไปจับมันละ พี่จะได้สักคิวไหมเนี่ยตรงนี้นะ โอ้ยพี่ได้คิวหนึ่งแล้ว
Kill.
คิดว่าจะไม่ได้สักคิว ตอนนี้กระสุนสไนก็หมด แล้วก็มีตัวมาแอบอยู่ตรงนี้นะ มันเห็นพี่อะ พี่จะยิงมันยิงไม่ได้ แล้วก็บอกให้คนดูไป เข้าไปในบ้านเลยไปจัดการมันเลย พี่ก็เห็นตัวโคบอยู่ข้างนอก พี่ก็ยิงตอดมันยิงไม่ตุย ตอนนี้ก็รุมไอ้ตัวนี้นะคะตัวเดียวที่มันอยู่ เล่นในโหมดเน็กเทอร่า พี่ก็หาตัวไม่เจอแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนบ้างศัตรูอยู่ตรงไหนก็มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ ก็ว่าจะวิ่งเข้าวงแหละ วงแรงเสียเหลือเกิน วิ่งผ่านสะพาน แล้วก็มีตัวขับรถผ่านกัน ศัตรูขับรถสวนกันเลยน่าจะตีเดียวกันนะ พี่ก็จะเข้าวงแล้วคนดูยังไม่เข้าวงเลยพี่เข้าวงก่อนแล้วและไอตัวนี้มาขับรถหมุนไปหมุนมาอ่ะดู พี่จะยิงมันล้มไปหนึ่งตัว ตรงนี้ศัตรูวิ่งหลายตัวมากเลยไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนพี่ก็ยิงล้มไปตัวหนึ่งแล้วนึกว่ามันมีตัวเดียวพี่ว่าจะมาเก็บของเจอไอตัวนี้นั่งกำลังฟังผงอยู่ ตอนนี้จะเข้าวงไม่ได้เข้าสักที เจอศัตรูอยู่ วงก็บวกเปรตไปแล้วมั้ง ว่าจะแอบให้ศัตรูมันวิ่งแต่มันหาไม่เจอแล้วศัตรูมันเข้าวงไปแล้วอะ ตอนนี้ก็พี่ก็คิดว่าไม่มีใครเห็นพี่นะ และศัตรูมันเห็นพี่อะ พี่ยังหามันไม่เจอเลย แล้วมันก็วิ่งมาหาพี่เลยแล้วพี่ก็ได้เข็มก็ไม่ได้ใช้เลยอะตอนนี้ก็เหลือคนดูคนเดียวแล้วไก่ย่าง เคลียร์ให้ไก่ย่างไปชุบแล้วพี่ก็ได้เกิดมานะคะ พี่ก็ได้เกิดใหม่มา ตอนนี้คนเหลือ20 กว่าคนอะ พี่ก็ว่าจะแคมป์ไปอยู่บ้านนี้วิ่งขึ้นไปวิ่งสวนสนามกับศัตรูยิงก็ไม่โดนตั้งไอโบก็ไม่ติด <laughs> ไม่ศัตรูมันลงไปแล้วมันลงหายไปไหนไม่รู้ ศัตรูมันวิ่งไม่มองเลย พี่ก็วิ่งสวนมันก็ยิงมันไม่ได้อีก วันนี้ก็มาแอบซุ่มอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ บ้าน3ชั้นหลังนี้ กระสุนก็ไม่มี ซื้อ แล้วศัตรูเห็นศัตรูลงไหมศัตรูมันมีสกินใบอีก มันล็อกพี่กระโดดเข้าไป โดนไอ้ตัวนี้เอาโทก้อนมายิงตุยเลย